สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บใบมะกรูดกันค่ะ เราจะเอาไปทำเอ็นข้อไก่ทอดนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปทอดด้วย ก็เราพามาชมบรรยากาศ เวลาที่เราเก็บผักกันค่ะ อันนี้ก็คือแปลงผักนะคะ เราต้องค่อยๆเดิน ไม่อย่างนั้นเราจะเหยียบผักต้นอื่นค่ะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูด ต้นมะกรูดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปใช้ ข้าวขาวๆนี่เป็นโดนน้ำนะคะ น้ำเราเด็ดไปเท่าที่จะใช้ก็พอนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ใบมะกรูดแล้ว ไปค่ะ ไปทำอาหารกัน
ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราเด็ดใบมะกรูดกันมาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันนะคะว่าเอ็นข้อไก่ทอดเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ็นข้อไก่ค่ะ อันนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ งาขาว สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนี่ตามชอบเลยนะคะ ส่วนอันนี้ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ โอเค เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการนำเอ็นข้อไก่นะคะ มาขยำกับเกลือนะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดเขานะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เขาเข้ากันค่ะเมื่อขยำแล้วนะคะ นำไปล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ ให้หมดเกลือเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราล้างเกลือออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหมักเขากันค่ะด้วย อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ
แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ถึงกับพอ นะคะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันค่ะ เมื่อขยำจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หมักไว้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะใส่ แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็งาขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ให้พอท่วมข้อไก่เวลาเราทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่ เอ็นข้อไก่ของเราลงไปค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเริ่มสุกกรอบนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตัว หนังไก่อะเขาจะกระเด็น ทำให้น้ำมันกระเด็นแรงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นแผลกันได้ แล้วพอสีเขาเริ่มสุกแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ ใบมะกรูดนะคะ ลงไป ทอดให้กรอบค่ะ เมื่อเราทอดจนใบมะกรูดสุกกรอบดีเช่นกันนะคะ เราก็จะตักขึ้น แล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เอ็นข้อไก่ทอดกรอบๆร้อนๆหอมๆแล้วนะคะ จะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ